นมัดใจ อย่าได้ตัวให้คือต่อ มาบาดนี่
โอ้ยแดนอไหลกระดอน้องอยากสิขอส่งขึ้นเบอร์พี่ล้างมือถือบ่ขอ memory ให้มันจีในตา ไว้มือหน้ายังไม่บ่มีไผไว้มือหน้า <laughs> จังสิขอ ละเบอร์ พ่อจุ ไป
แอวลัดปัดลัดปัดลัดปัด บอกเลย เหนื่อยไหมถามก่อน
กูเมื่อย เอ้ยไอ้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  โอ๊ยโอ๊ย
ไม่ต้องมา
เออเอาอีกไปไป ไอ้ไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาปพรค่ะเอาปพร
กูว่าแล้ววะกูว่าแล้ววะ
ก็ได้ค่ะมีคนบ้าบุกรุกค่ะ